ครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูปลาดุกนะครับ เลี้ยงในถังพันลิตรนะครับ ถังพลาสติกนะครับผม อายุประมาณ สิบ เดือนกว่านะครับ ก็อาหารก็จะให้ได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะทำงานไปด้วยนะครับ ปลาดุกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวน่าจะอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดขีดได้นะครับ ก็ไซส์ก็กำลังดีนะครับสำหรับการปิ้งย่างนะครับ นี่ครับจะให้ดูถังนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่เลยเป็นถังที่เราเลี้ยงไว้สองบ่อนะครับ <coughs> นี่เป็นถังพักคลอรีนนะครับ กรณีที่ฝนไม่ตก เราก็จะเอาน้ำประปาขึ้นมาพักไว้ตรงนี้นะครับ ก็ตากแดดไว้นะเปิดปากไว้ ฝนตกมาแล้วก็จะใช้น้ำฝนนะครับ ดักไว้ นี่เป็นบ่อที่สองนะครับนะครับปลาปลานะครับ นี่กำลังเปลี่ยนน้ำนะครับ ปลาดุกก็เปลี่ยนน้ำไม่ต้องบ่อยนะครับ น่าจะประมาณสักอาทิตย์ครึ่งนะครับ การเปลี่ยนน้ำเราก็จะกินอาหารได้ดีขึ้นนะครับ น้ำถูกถ่ายเท ทั้งขี้ทั้งเศษอาหารนะครับ ก็จะถูกถ่ายออกไปนะครับ เราก็จะต่อท่อน้ำนะครับ ข้างหลังนะครับ ต่อท่ออันนี้น้ำเข้า ข้างล่างก็น้ำออกนะครับ ต่อไปเข้าสวนเลยครับโน่นครับ ปล่อยเป็นให้ต้นไม้ไปนะครับ เป็นน้ำปลาให้ต้นไม้โน่นนะครับโน่นนะครับ ให้ต้นข่าสำหรับนี้ก็จะเป็นต้นดีปรีนะครับ ภายในสวนก็จะประมาณนี้นะครับ มีต้นมะแขวนด้วยนะครับกำลังออกลูกเลยครับ นี่ต้นเล็ก เดี๋ยวอนาคตเราจะทำเป็นระบบให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ผ่านมือถือนะครับ สำหรับต้นไม้แล้วก็ปลาด้วยนะครับ น้ำเราก็จะทำระบบเปลี่ยนน้ำอัตโนมัตินะครับ ตั้งเวลา เปิดเดินน้ำแล้วก็เติมน้ำนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ขอนำเสนอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ